โอ้ โอ้ MC 210 21ลองเองเลยนี่
ถ้าเปลี่ยนแอร์ก็ครับแล้วก็
ตา
ไม่ต้องอันนี้
อายุเท่าไหร่ตา อายุเท่าไหร่เอเชียนะครับรุ่นมันแค่ข้ามแค่เลนเดียวเราข้ามสี่เลน
72 72
ระวังหินระวังหิน ระวังหิน นี่เป็นมิตซูบิชิครับ ครับทุกท่านครับสวัสดีครับพัดพลคนรากหญ้าครับยูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ ผมพาทุกคนมาดู รถเกี่ยวข้าวครับคันนี้ที่ผมรีวิวไปฮะ ของพี่หมึกฮะที่อำเภอพรหมพิรามขณะนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านทับยายเชียงฮะตำบล ทับยายเชียงอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับวันนี้พา คุณตาครับวัย70 กว่าปีฮะ ดูคลิปของผมบอกว่าโอ้โหชอบใจคันนี้มากมายโทรหาผมวันหนึ่งหลายรอบเลยแหละนะ ชอบใจนะก็เลยให้ผมเนี่ยพามานะครับให้ผมพามา ผมต้องไปรับคุณตาเนี่ยถึงที่บ้านที่อำเภอสุวรรณคูหาเลยแหละนะเพื่อที่จะมาดูรถคันนี้นะครับบอกว่าเตรียมเงินมาแล้วในกระเป๋า150,000นะครับบอกว่า ไม่ต่อเลยแหละถูกใจนะ
บ้านมีลูกเดียวก็เสียไม่หมดเลยเนี่ย
ไม่ตอบบอกไม่ต่อถูกใจแล้วตอนนี้กำลังจะที่
พออยู่พิกอัพก็ได้ไหม
จะ ศึกษาดูนะ
พวกอย่างนึงมันก็เก่าแล้วอันนี้มันใช้งาน
มาดูกัน เพลงแกะแบตออกได้ยัง
ยังครับเอาไว้
ยัง
ยัง
นั่นก่อน
แบตคาอยู่
อ๋อไม่เดี๋ยวแกะออกได้ยัง เดินหน้าขยับหน่อย
พอไม่ปิดเหรอ ไม่ปิดเหรออยู่มันไม่เป็น ตู้ปิดตู้ด้วยไม้แค่พ้นเสาเนี่ยปล่อยไว้ ปล่อยตู้ด้วย อยู่ตรงไหนพ้นเสาเดี๋ยว พอ ฮะ ไม่ต้องอย่าเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแค่มันพ้นเสาเดี๋ยวก็ลองขยับดูครับ โอ้ โอ้
โอ้
3 ปีปีหนึ่งแล้วไม่ได้ขยับออก
เอาย่างไปให้มันทั่วหมด
<laughs> ยังไปยังมาเหรอ เดี๋ยวไอ้ตาเจ้าล่องยางเลยนะไอ้เจ้าล่องครับอะไรตัว ขยับไปขยับมา
มีมดติดอะไรมา ฮะ มันมีมดติดอะไรนี่ล็อก
อันนี้มันยังถ้าดูนี่ถ้าเข้าไปปุ๊บมันจะไปจุดหลักอย่างนี้จะล็อกเองล็อกเองล็อกเอง พวกเรา ครับ
มิตซู MC 210 21 แรงม้า คันนี้ฮะ มาแล้วฮะคุณตาทดลองเองเลยนี่
ถ้าจะเปลี่ยนแอร์ก็เหยียบนี่แต่เวลาทำงานใช้เกียร์หนึ่งอย่างเดียวแล้วครับ
นี่บอก
มันครับแล้วก็
ตาอายุเท่าไหร่ตา
ไม่ต้องอัน
อายุเท่าไหร่
นี้ไม่ต้อง
72
72นี่72
ไม่ต้องเหยียบเบรกครับไม่ต้องเหยียบถ้าจะไปเงี้ยเร่งเครื่องหน่อย
อยากได้ก็ตาว่า72ขับเองด้วย
เดินหน้าเลยยุเลยครับ
ของตัวไหนเนาะ
เรานั่นเลยยุไปเลยเดินหน้า
บ่ได้เหยียบบ่นี่
ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบ
ไม่ต้องเหยียบ
ครับยุไปเลย
เวลาเบรกจะเหยียบทีเดียว
เวลาจะตัวไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบคือไม่ต้องหยุดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวนี้
ไปเป็นไปน้ำเล่านะ
ก็คือ เบรกพร้อม
แล้วก็อิตาเลียไปเอเชีย
สายเอเชียนี่เมืองนี้เดี๋ยวสายเอเชียนะครับนู่นประเทศข้ามแค่เลนเดียวนะข้ามสี่เลนเลยนะ
เกี่ยวเลยนะเกี่ยวเลยนะ โอ้ยกได้อีก เอาลองเกี่ยวหันนู้นน่ะเกี่ยวน่ะเกี่ยวน่ะ
ถอยหลังถอยหลัง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเหยียบได้มันไม่จังอะไรฟันเลยนะ
ไม่ได้ ย่าไม่ได้ ติด ฟัง ต้องเกี่ยวข้าวอย่างเดียว
ค่อยๆเอาค่อยค่อยแล้วก็ดูค่อยถ้าอยากดูไปไวก็ดูไวเลย
โอ้มีช้ามีเต่าตาย เลี้ยวมึงด้วยเลี้ยว
มันจะไปไวเองช้าเอง
เลี้ยวได้เลี้ยวนั่นคือขวา
ตาเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวจังไรเขาจะไปไหน
เร่งคันเร่งอีกจังหน่อยหนึง
กำลังมันปวดเถิงยังตัววิ่งเลี้ยวอ่ะ
เร่งเครื่องอีกจังหน่อยหนึง เร่งตาเร่งเครื่องอีกจังหน่อยหนึงก็ได้เร่งเครื่องอีกจังหน่อยหนึงก็ได้จะเร็วๆหน่อยหนึง ฮะ
ไม่อยากให้ดินมากเขาแท็กมันเป็นลูกหลัง
อ๋อ
เดี๋ยวมันแท็กมันเป็นยางกับลูกหลังไม่ใช่ดินเดี๋ยวมันจะขาด
อ๋อเดี๋ยวแท็กมันจะขาด เอาตาถอยมาถอยขึ้นมา แม่ตาเราสิครับเมื่อ หนองบัวลำพูป่ะ
ถอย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 
ตาพอตา ที่บ่ขึ้นรถสไลด์บ่ได้จะ ครับ หนองบัวลำพูเลย
ขับง่ายเลยจริงๆ
ซ้าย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 
ลูกสาวผม ป.1ขับ
นี่ พี่มันไอตัวใบมีดเนี่ยตอนที่เราวิ่งเราปิดสวิตช์ได้ไหม
ตัวนี้ ตัวนี้
มันทำงานออโต้เหรอ
ไม่ได้ครับมันจะทำงานอย่างนี้เลย
อ๋อนึกว่ามันจะมีตัวปิด
เพราะตัวนี้เนี่ยพกได้บ่นี่อย่าพกปัดเป่ามันบ่นี่ ไปเมียนมันนี่พกตัวนี้มันบ่เกี่ยว
มันอัตโนมัติตา
อ๋อตอนจอดอยู่ใช่ไหม หรือยังไง
ว่าสมมติว่าเฮาย่างไปเฮาสิเกี่ยวนี่ตัวนี้มันสิแล่นนี่แม่นบ่นี่
มันจะเข้าเองเลยครับเดินหน้ามันก็จะไหลออก
มันจะเข้าเอง
เออมันคนมันก็
แต่ถ้าถอยหลังมันจะหยุดเลย
ครับ เดินหน้าทำงาน
เดินหน้ามันก็จะเกี่ยวไหมจะเกี่ยวไปเลยไง
เนี่ยใบมีดมันทำงาน เอาตาลองถอยหลังเบิ่งเอาตาลองถอยหลังเบิ่งว่ามันจะทำงานบ่น่ะมันบ่ทำงานเลย
ไม่ทำงานถอยหลังไม่ทำงานเพราะถอยหลังมันจะเกี่ยวเข้า
มันทำงานเองมัน
ใช่
มันทำงานโดยอัตโนมัติ
วันนี้สมมติว่าจะให้มันเร็วเกี่ยวของรถนี่จะให้ตัวนี้เร็วนี่เร่งตัวไหนนี่
ว่าคันเร่งอยู่ที่มือนี่ไง
เร่งตัวนี้ขึ้นเลย
ใช่ใช่ครับเร่งช้าเร่งไวอยู่ที่นั่น
เฮ้ย
มันมีตัวเลขบอก
ตัวนี้มันจะเร็วมันบ่
มันไม่มีโลหะใช่ไหมพี่
ไม่มีตัวนี้นี่ครับนี่จะบอก
เอออธิบายกัน
อันนี้นี่ดูที่เข็มคันเร่ง
ครับ
ประมาณเท่าไหร่เวลาเกี่ยว
อ๋อนี่น้ำมันนี่หรือว่าน้ำมันนี่
อันนี้น้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย
ครับ
น้ำมันจะหมดแล้ว
เร่งครับขนาดนี้ นี่ดูที่ตรงนี้
มันก็
นะครับ นี่ เร็ว นี่มันไหลเร็วเลย เกียร์อยู่นี่ มันมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามอ่ะค่อยๆเกี่ยวเอา
มีสามเกียร์
ครับเกียร์สามเกียร์แต่ทำงานเนี่ยให้ทำเกียร์หนึ่ง แล้วเดินทางให้เป็นเกียร์สาม
ซ้ายขวา
ยังไม่ไปยังไม่ไป ไป
ทดลองเกี่ยวหญ้านะครับ ไม่มีข้าวให้เกี่ยวก็เกี่ยวหญ้านี่แหละ พอระวังหินด้วย ระวังหินระวังหิน ระวังหิน ระวังหินระวังหินหินมันเธอเคี้ยวแล้วก็ยุ่งเลย
ด้วย
หินหลายมันหินหลายมาได้
เออ พอละพอ
อันตรายหิน
อันตราย
อันตรายอยู่ไม่เยอะ
มันวางไม่ได้
ไม่ได้ก็เด็ก
ไม่ได้
อันตราย
ขาจะหักไม่ได้
ปัญหา
ยากตาย
แพง โอ้ไม่ไรเป็นหลายตังค์
เพราะว่าผมมันเป็นคนอยู่บ่
เรียบร้อยครับจบอีกหนึ่งคันครับวันนี้ ทริปนี้ของพัดพล คันที่สี่แล้ว คันที่สี่คันที่ห้าแล้วครับวันนี้คันที่ห้าแล้วจบ คันที่ห้าแล้วทริปนี้ นี่เป็นมิตซูบิชิครับ MC 210ครับ21แรง ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ครับคำคูณของเจ้าของใหม่ที่ ตำบลนาดีอำเภอนา ตำบลนาดีครับอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัด จังหวัดอะไรนะจังหวัดหนองบัวลำพูฮะทุกคนโอ้โห โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหมีระบบลมด้วย ระบบถุงลมด้วยนะฮะ ปรับอัตโนมัติกำลังปรับอัตโนมัติด้วยนะ อันนี้ปรับอัตโนมัติเลยเปล่า อันนี้ปรับอัตโนมัติเหรอ
ปรับเมื่อกี้ครับ
อ๋อกำลังปรับ
อัตโนมือ
อัตโนมือ <laughs> ปรับอัตโนมือ เรียกว่ากดทีละปั๊บทีเดียวแล้วให้มัน balance กันโดยอัตโนมัติ
อันนี้มันจะแยกได้แยกซ้ายขวาได้
อ๋อ
ครับปึ้งเดียวขึ้นปื๊ดเลย
โอเค เรียบร้อย ไม่ไหลดอกไม่ไหลเขาเลื่อนสเตย์ไว้ละ
ไม่หมอน